ออกไปขายตลาดต่อนะครับเพื่อนๆตอนบ่ายนี้ครับผม นี่ยกของขึ้นรถไปแล้ว ขายตลาดบ่ายต่อนะครับผมหลังจากที่เราขายตลาดเช้ามาแล้ว ใส่ของไว้ในลัง ไม่งั้นฝนตกมาได้เปียกอีก
มัน โลน้ำมัน พัดลมนัวเลย
อ้าวเอาพัดลมไปด้วยเดี๋ยวร้อนอีก จับให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน
ทำไมเอาถึงไม่น้อยจัง
เอาพัดลมมา
น้ำเลยลูก
ถุงไม่มีเดี๋ยวของเก่า
มันดูมันเยอะเลยนะ มันจะพอไม่ถูกแค่นี้เองนะ นี่ข้างล่างนี่ ลูกแก๊สหมดแล้วตอนนี้ทำไมไม่ขึ้นรถอะลูก
เอาลืมแก๊ส
โอ้ย
ใส่ถังได้ใส่ในรถนี่ได้เปล่าวะ
ไอ้เหี่ยวผมเลยเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวยกแก๊สขึ้นหน่อย แก๊สแก๊สหมดถังแล้ว เดี๋ยววางติดไว้ตรงนี้กระติกน้ำ
น้ำไปกันนะเนี่ยกำลัง
เอาจับขึ้นเลยยกขึ้น
โอ้ย
ใส่มันได้สิ หน่อยยกหน่อยเออ ยกหน่อยยกหน่อย อ้าวพอแล้วเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเจอกันนะครับผม